ตัวนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันดำซ่อมเสร็จแล้วครับ
เคียวเคียว
เอ้าไอ้คิง
1,500ครับผม
ฮะมันคืออะไรนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจ่ายให้
ไปตกปลาไป
ปลาพี่เด็กไปเถอะ
เฮ้ยโทนี่ไม่ไปเหรอวะ
เอ้ยขยับขยับ
ขอบคุณครับ
โอเคสวย
เออพี่โทนี่ไปตกปลาไหมพี่โทนี่
เออไม่ไปวะ
เอามา
เอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้พูดเรียก
ไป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 
ครับ
เอ้าจะเรียกรถอ่ะ
ไปไปไป
ไปไป
คิงคิงอุ้มพี่ดิ
อ่ะแล้วพี่จะเรียกรถไงอ่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวไปเรียกอีกกระดาษนึงก็ได้ปะ
ไม่ไหวแล้วประเทศนี้มันต้อง
ไปไหน
มันเรียกอีกกระดาษนึงได้
ประเทศนี้มันต้องการผม
นี่ไปไหน
เออพี่โทนี่ให้พี่เสก500หน่อยมันไปซื้อเคียวไปตัดต้นกล้วยอ่ะ
ไม่พี่ให้เคียวไปแล้วนี่
เอาเหรอ
เอ้าผมได้แล้วเหรอเดี๋ยวผมดูแป๊บ
กดแท็บกดแท็บพี่เสก
เอ้ยทำไมพี่กดแท็บแล้วพี่มีขนมปังกับน้ำอยู่ตัว
เสก
เฮ้ยเอ็งให้พี่จริงวะเนี่ย
ตรงนี้เป็นที่ครับ อันนี้นะครับที่ตก
เฮ้ยมันให้กูอยู่วะมันไม่ขึ้นเลยด้วย
บอกไว้ก่อน
แล้วทำไมกูต้องมาอยู่อย่างเงี้ยนะเหี้ย กูโดนอุ้มนี่หว่าลืม อ้าว
พี่โทนี่
ครับผม
เลือดน้ำก็จะหมดแล้วนะ อะไรวันนี้อ่ะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
เราต้องแบบ
คิงไม่ได้ยินอะไรเลย
เบิกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เราต้องแบบจุดประกายในเซิร์ฟอ่ะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ให้มันแบบสุดๆอ่ะเออ
โอเคเพื่อนผมเรียกว่ามันเหงา
มีอะไรบอกเสกได้นะเสกเคลียร์ได้
พี่ติ๊กเงียบไปพี่ติ๊ก
ไม่ต้องห่วงน้องพี่จะทำให้แบบหลายๆคนมาหาน้องได้เลยอ่ะ
ขี้โม้ไป
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้เหรอ พูดอย่างนี้ได้ไงหรือคุณเป็นคนบุกเบิกเลยนะเว้ย มันจะพาไปไหนวันนี้อ่ะ <coughs> ไม่ไหวแล้ว
พี่ไปขุดผักพี่เออผมออกไปแล้วนี่หว่า
อันนี้เราไปไหนกันวะเนี่ย เอ๊ะ
ฮะ
เราไปไหนนะตรงเนี้ย
ไปต้นกล้วย
ไปเก็บกล้วยพี่เก็บกล้วย
เออเอ้ยพี่ไม่มีเคียวนะยังไงพี่ใช้มือต่อยไง
ให้เคียวไปแล้วพี่ให้คิงไปแล้วให้คิงไปเก็บแล้ว
อ๋อโอเคโอเค ได้ได้ได้ กูเลยจื้อเลยกูเข้ามากูก็ไม่รู้เรื่องอะไร
เก็บเงินไปซื้อโทรศัพท์พี่จะได้คุยระยะไกลได้
พี่อยากทำธุรกิจไก่อบฟางอ่ะ
ฮะธุรกิจอะไรนะ
ไก่อบฟางอ่ะเองเคยทำไหมอ่ะ
ผมไม่เคยมันมีด้วยเหรอ
มันเป็น มันมีไก่ไหมอ่ะประเทศเนี้ย
มีแต่หมู
มีแต่หมูอ่ะงั้นจะเอาหมูอบฟางก็ได้ ไม่ต้องห่วงหรอกพี่พาไปไหนอะมีแต่สิ่งดี
มาแล้วต้นกล้วย
ๆเฮ้ยมันไปไหมเฮีย
ฮัลโหล
ใจลม
เป็นยังไงพี่เสก
ฮัลโหลพี่เสกสวัสดีครับพี่เสกสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีน้องชาย
เอ้ยสวัสดีครับพี่
พี่เสกคนดัง
มีตังค์ให้พี่ยืมสัก500ไหม
ไม่มีทำเองดิ
อ๋อพูดงี้ได้ไงเนี่ย
กด Tab แล้วก็ double click เอาเคียวเลยพี่
อ๋อโอเคโอเค
ฮัลโหลพี่ตัวบักพี่ตัวบัก
อ๋อเหรอ
double click ที่เคียวนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่เจอเคียวมึงเลยมึงเอาไว้ไหนเนี่ย
โอเคมาแล้ว กดแท็บกดแท็บ
เดี๋ยว
เลื่อนไปบนอ่ะ
กูเจอขนมปังน้ำแล้วก็บัตรประชาชนเนี่ยเคียวมันหายอะ
ไปซื้อดิไปซื้อมาซื้อยัง
เฮ้ย
พี่โทนี่ พี่
พี่
เพนบอลเพนบอลเพนบอลเปล่าอะไรนะ
เสกไม่มีเคียว
พี่โทนี่เหล็กผมอยู่ว่าไปดูให้หน่อย
อยู่
เอาไอ้ห่ากูต้องเดินไปซื้อใช่ไหมเนี่ย
อยู่ครับอยู่
โอเคโอเค พี่เสก
เออว่าไง
ทำวุฒบอกทำวุฒบอก
อ๋อไม่พี่ไปทำหมูอบฟางอ่ะ
ฮะ
หมูอบฟางอ่ะรู้จักเปล่า
อ๋อ ไม่ค่อยรู้จัก
เออ อ่าเออ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับพี่เสกครับพี่เสกเขาเป็นบ้าฮัลโหล
หมอ
ไอ้น้องชายไม่มีเคียวพี่บ้างเลย
ไปซื้อดิไปซื้อ
ผมมีเคียวเดียวพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวพาไปซื้อมาล่ะ
เออให้พี่มายืนดูทำไมว่าพี่ไม่ได้ตังค์อะไรเลย
ไปซื้อดิ
เฮ้ยเพื่อน เราออกคนละ250ช่วยพี่เสกเลยดิ
ไม่เอาไม่มีตังค์มาพี่เสกมานี่พี่เสกมานี่
โอ้โหเกินขี้งกว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
คนนี้
250 มึงยังไม่มีให้พี่เลยงั้นน่ะ
เอาเคียว
พี่เสกมานี่พี่เสก
เคียวอีกอันหนึ่งอ่ะ
พี่เสก
พี่โทนี่ให้พี่เสกหน่อย
อย่า
เคียวอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
อย่าให้กูกลับกลายเป็นเศรษฐีแล้วเว้ยกูจะไม่มองเลย
เฮ้ยไม่ ไปเพนบอลมาเพนบอลมาเพนบอลมา
ไปก่อนเลยแต่ว่าหนึ่งพี่ดูต้นกล้วยก่อน
ไปดิ
ไอ้ห่าเอ้ยกูไม่มีเคียวใช้ ต้องทำยังไงนี่
เอาไม่ไปซื้อเคียว พี่ไม่ไปซื้อเคียวพี่ชาย
พี่ พี่อยากจะไปทำหมูแล้วนะ
พี่ ไปยิงปืนมั่งไปยิงปืนมั่งไปยิงปืนมั่ง
เออยิงปืนยิงปืนเพนบอล
ยิงปืนเหรอ
ไป
2-2พอดีเลย2-2 พอดี
ไป เออ2-2
ถ้าพี่ชนะพี่ขอตังค์500ได้ไหม
เออเอาดิ
แลกกับเคียวมา
มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวดิ
ได้ได้ได้ถ้าพี่แพ้พี่ก็ไม่จ่ายนะ
เออ
พี่อุ้ม
มาพี่เสกพี่เสกมา
ผมหน่อย
ได้ครับได้ครับ
พี่เสกใช้ปืนเก่งใช่ไหมพี่เสก
เอออุ้มพี่หน่อยอุ้มพี่หน่อย
กดอะไรอ่ะ
ฮะ พี่ชาย
ฮะ
พี่ฟาร์มกระหล่ำผมจะฟาร์มกล้วย
โอเค
ไอ้พวกนี้นี่มันต้องใช้เล่ห์กล เตรียมไม่ได้หรอก อ้า ขึ้นรถแล้ว
ดิวะมาดิวะ พี่เสกโหดมากมั้งเดี๋ยวเจอกูตำรวจเก่าด้วย
ตำรวจก็มาเหอะพี่ไฟกับผบมันเยอะแล้ว
อย่าขี้อย่าขี้
พี่ไม่อยากจะพูดนะผบเนี่ยก้มกราบพี่เลยอะ
พี่เสกอะแอดมิน เอ้า
ใช่เหรอ พี่เสก
เออ
add เซิร์ฟไหน
ไปเล่นเซิร์ฟพี่เขาไหมล่ะ
เซิร์ฟไหนอะ
เซิร์ฟ GTA SAN อะแต่มันไม่ใช่เซิร์ฟอันนี้นะไม่ใช่ MTA นะ
มันต้องแบบพูดได้ดิไปปรับใหม่ไปแต่งใหม่
มันพูดได้มันเล่นในมือถือก็ได้แต่ว่าในมือถือมันมีไมค์มาอยู่
เออพี่กำลังทำในคอมอยู่ใกล้เสร็จแล้วนะ
โอ้ไปแต่งใหม่เถอะพี่เสก
เฮ้ยมึงพูดมากจังวะ
เอออ๋อขอโทษครับ
อ๋อเปล่าไม่เป็นไรน้องชาย กูยังชอบเลย
พี่เสกเขาลูกหัวพ่อวัวจริงนะ
เออที่กูขอตังค์ไม่ให้นะทีเพชรบอลเนี่ยให้กูเลย
สองเกม3 ใน 1
ก็แต่มันเอาเพนบอลมันเรียกเพนบอลจากแท็บใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เล่นยังไงวะไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
นับหนึ่งสองสามคือเริ่ม
1 2 3คือเริ่ม
ได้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 
พี่ปล่อยผมลงผมอยากต่อยลุงแล้วอยากต่อยแกแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้
อยากต่อยแกว่ะ
เฮ้ยมึงอยู่กูอายุแค่11 เองนะ
เงียบก่อนพี่
อะไรนะอะไรนะ
เอาเฮ้ยหาแล้วมันกดยังไงวะ
แล้วมันทำไงวะ
เอามันเข้าไม่ได้วะ
เออ
เอา
ไอแอดมินทำเซิร์ฟนี่มันไม่ดูแลเลยนะทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยไม่ติดเลยอ่ะ
จบละไปพักกันดีกว่า
อ้าวแสดงว่าพี่ชนะใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยเข้าได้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 
ได้เหรอ
ไม่เห็นจะได้เลยไม่เห็นจะได้เลย
เอ้ยได้ได้แต่พี่ไม่มีตังค์อ่ะมึงก็เอาไว้กู10 บาทดิ ไอ้คิงมี10 บาทไหมน้องชาย
10 วันยังไม่มีตังค์เลย
แต่กูไม่มีไงอ้าวพูดอย่างนี้ได้ไงวะพี่ไปลงทุนเลยไม่มีตังค์
ที่บอก เพื่อนไอ้เพื่อนผมเอาให้อ่ะ
เอ้ย ไม่มีกันเออขอบใจ
พี่กวาดจนยังวะ
ขอบใจมากน้องชาย มาแล้วอัศวินรัตติกาล อ๋อฮะ เพนบอลมันดีไหมมันอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว อะไรกันนี่ เอ้ยฮัลโหลโทนี่ อย่าเพิ่งยิงโทนี่เขารอเขานับก่อน อ้าว
พี่เสกที่พี่เหรอ
เออพี่เอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่เริ่มเลยรีบยิงไปไหนวะ มันยิงมาแล้วใช่ไหมได้เลย เอ้า อะไรวะงง ไอ้เหี้ยตังกูไม่มีอีกเฮ้ยกูได้ปืนเพนบอลเฮ้ยอะไรวะ
พี่เสก
เอ้ยพี่เออพี่งงเว้ยมันเล่นยังไงเนี่ย อะไรวะเนี่ย ยังไม่ทันได้เล่นเลย
เราแพ้แล้วพี่เสก
ตีตี เฮ้ยไอ้คิง ขับรถหนีไปมึงขับเลย
ครับ มันขับมันแย่งไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
มันล็อกรถไว้อะ
อ้าวไอ้พวกหานั่นมันฉลาดเราอีก ไม่มีรถมากเลยเหรอวะ
พี่มา1-1มา
พี่อยากเกมว่ะน้องชายกัญชาบอ
มามาพร้อมยังมาต่อ
โอ้โห
เล่นต่อ
ช้าบอน้องชาย
เอ้ยรีบออกมาเร็วเร็วเร็วไปทำงานแล้วทำงานกันแล้วเร็ว
พี่
ไอ
อยากทำงานแล้วอ่ะ
มามาหนึ่ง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 
เฮ้ยมัน ดูดิคิงมัน
พาเราไปแบกกล้วยกันเถอะพี่
เออแม่เฮ้ย เฮ้ยเอ็งจะทำร้ายคนแก่ไม่ได้นะนี่จำไว้น้องชายพี่อะโหดสุด เป็นไงเป็นไง ไม่เคยเห็นพี่อะสินี่นี่นักเลงเก่านักเลงเก่า ไม่ไงไม่ไงไม่ เอ้ยไหวเปล่า ไอ้ไงไอ้ไงฮะฮะเออเออยอมยังไอ้คิง ไม่ ไม่ไง
เขาอยู่นานยังวะแป๊บนึงแป๊บนึงพี่
เฮ้ยมันเข้าไปนานยังวะ อีห่าเอ้ยตังกูก็ไม่มี เฮ้ยมันเข้ารถไม่ได้อะไหนดูดิ เฮ้ยไอ้ชาย น้องชาย ทำงานเนี่ย
ครับ
ทำงานนี่ทำงานดิ
ผมโทษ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 
เอออ๋อโทษโทษโทษพี่ก็โทษเหมือนกันอ่ะ
อ๋อพี่โทนี่ครับให้เงินหน่อยให้เงินเขาหน่อย500
เออให้เออพี่
เราพี่แพ้แล้วอ่ะพี่แพ้กันแล้วอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
คู่เราไม่มีตังค์
พี่ไปแพ้ตอนไหนวะพี่แค่เดินออกมาเฉย โอ้ขอบคุณมากน้องชาย
พี่เสกได้เงินยังพี่เสก
ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยพาพี่ไปทำงานนี่พาพี่ทำงานนี่พี่อยากทำงานอ่ะ
พี่เสกได้เงินยัง
ได้แล้วได้แล้ว ต้องขอบคุณน้องโทนี่นะที่แบบมีงานมีการดีๆทำอะ โทนี่นี่ก็
ไม่หรอพี่เสกได้เงินยังฮัลโหล
ได้เงินได้เงินแล้วได้เงินแล้วโทนี่ก็ใจดีจริงๆเลยนะทำงาน ทำงานธุรกิจไอ้นั่นน่ะ
เลย
เขารวยเขารวยเขามีเงินไปแสน
วันนั้น
นะ
วันนั้น
วิ่งบุรี
วันนั้นพี่ก็เห็นโทนี่มันไลฟ์สดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่เหรอ
แก๊งเรามีสี่คนเองเหรอแก๊งเรา
เฮ้ยคนน้อยอ่ะแต่ใจเต็มร้อย
ห้า เฮ้ยห้าคนเข้ามาพร้อมกันใส่หน้ากากกันทุกคนนี่แบบบอยแบนด์
เออ
พี่เฮ้ย
ใส่มันต้องใส่หน้ากากเดียวกัน
เอ้ยมันขนได้ป่าวะ น้องชาย ขนน่ะขนน่ะเอนั่นน่ะกันน่ะ
มีมันมีแต่มันต้อง1,000
เอออะไรพัน
เออถ้าลง skin กับแอดมินต้องจ่ายกี่บาทอะ
อะ อะไรพันพันเลยเหรอ
200ไม่กี่บาทเลยแค่ skin
ลง skin 200มันเป็น
โอ้น้องไปทำ skin กันเลยเดี๋ยวป๋าจ่าย
พี่เลี้ยวซ้ายพี่ลงซ้ายลงซ้ายลงซ้าย
ไม่อยากลง skin มั่งวะ เป็นยังไงวะ
เราลง skin แก๊งมาละ
พรีเมียม 200 skin แก๊งก็ลงเป็น ตัวละคร
น่าสนนะนี่เนี่ยฟัง
ต้องไปทำโลโก้
เอ้าไอ้น้องพาพี่มาตัดกล้วยอีกแล้วเหรอพี่ไม่มีเคี้ยว
ใช่พี่ใครมาซื้อเกียวเลย
ไอ้นี่พา คิงพาไปซื้อเลยคิง
เออจริงพี่มีตังค์แล้วพี่มี
ไปดิ
เอ้า
ตังค์แล้ว
มันซื้อที่ไหนวะกูจำไม่ได้
อ้าวจบแล้วไอ้เหี้ยปฏิบัติการ
เนี่ยใครจำได้พาไปเลย
ป้าเดี๋ยวกูพาไป
โอเคโอเคกูจำได้พาไปก็ได้ปะ
เออ โอเค ได้ได้เดี๋ยวพี่ขึ้นเดี๋ยวพี่ขึ้น
มาเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมา
กด
ขึ้นมาเลย
พี่ความจำเสื่อม
ขึ้นมา
เออพี่เสกไปกลับไปนี่เลยพี่เสกไปกลับไอ้เหลี่ยมเลอเลย
กด ตัวจีบอกว่าวะ โอ้ ขับดีๆนะน้องชาย ไม่ยังชอบเลยเนี่ย <coughs> ต้องทำเสียง น้องชายน้องชายใจเย็นนะ ขับรถดีๆ ไม่ยังชอบเลยเนี่ย แล้วมันไกลด้วยนะมันเอาไปแค่มอเตอร์ไซค์อะ
พี่เดี๋ยวให้ผมอุ้มมันจะเร็ว
ได้ได้ได้น้องชายได้ พี่ก็ว่ารถมันช้าช้า โอ้โหเมื่อกี้มันตัวประสานกันเลยอะ
<laughs>
โอ้โห อะไรกันเนี่ยหัวเกรียนเกรียน ไอ้เหี้ยหัวยังเกรียน
เร็วขึ้นนะ
เออมันไกลไหมเนี่ยน้องชาย
มันเร็วขึ้นไหมพี่
อืม เนี่ย มันก็
มันเร็วขึ้นไหมพี่
เออมันก็เร็วขึ้นนะ ตอนแรกมันช้า โอ้ ขับมันเนี่ย หัวมันเกรียนนี่เป๊กเลย เออเออน้องน้องน้องชายน้องน้องชายนี่ไปกินไปดูดอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยพวกนั้นน่ะ อ๋อ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
อ๋ออ๋อ ไม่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 พี่แค่แบบ เมื่อกี้มันเป็นปากอะ
อ๋อทักทายทักทาย
เวลาเจอคนเฮ้ยอะไรวะอ๋อมันจะพูดอย่างเงี้ยน้องชาย
<laughs>
นะฮะมันไม่เป็นไรหรอกมันเป็นการผูกมิตรอย่างหนึ่งนะ
พวกเขามีมีดกันนะ
อ๋อ
มีดแทงเดียวตายนะ
เออ อ๋อโอ้มีดเหรอ พี่นี่สักยันต์มาเยอะโดนแทงไม่ตาย
เดี๋ยวขี้เดี๋ยวขี้
แทงทีเดียวนะไม่ตายอะสองทีอะไรตาย
เออเออ
เฮ้ยไอ้คนไอ้คันนั้นน่ะ โล
ไปดิไปดิเดี๋ยวผมพาไป
ได้ได้ได้ครับพาพี่ไปซื้อเคียวก่อนใจเย็น
ตำรวจอยู่
อ๋อ เมื่อกี้ใครให้ผม100 บาท
ไปไปก่อนดีครับ
โอ้เฮ้ยหวัดดีน้องชายหวัดดีน้องชาย
ผมครับผมครับ
เอออันนี้นี่แก๊งอะไรเนี่ย
มีคนแก่ครับคนแก่ที่ผมอุ้มอยู่เนี่ยคนแก่
ฮัลโหลครับ
ใจเย็นครับ มียาขายนะ
อ่านี่
รับปิ่นโตไหมครับ มีปิ่นโต
นี่แก๊งอะไรเขาเนี่ยหน้าหมีเลย ไอ้พวกหน้าหมีเอ้ย
มันไม่ใช่แกง ขอโทษครับขอโทษครับ
ใจเย็นครับ
ขอโทษครับลุงเขาหนักลุงเขาหนัก
เอ้ยเองพาพี่ไปซื้อเคียว เฮ้ยเฮ้ยรถคันนั้นอ่ะอ๋อ เป็นอะไรเนี่ยเป็นโรคเอออย่างนี้ดิน้องชายซื้อเคียว โอ้โหโยนทิ้งงี้เลย ไหนดูสิเคียว500เอ้ยพี่ซื้อได้แล้วไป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  เอ้ยปืนเป็นบอลยังอยู่ที่มือ <coughs> พยายามอย่าขับรถไปหาคนนะพี่แบบ เลือดมันร้อนบ่อยอะ เลือดมันร้อนบ่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ขับแว้นผ่านหน้าเหรอ ไปกับหัวเกรียน พี่ยังชอบเลยเซิร์ฟนี้ <coughs> มันจะเจอ
พี่น้ำมันหมดว่ะ
เอ้า เอาเฮ้ยใจ
สวยแล้ว
น้อง
สวยแล้ว
น้องชายหมดแล้วเหรอ
น้ำมันหมด
ชิบหายละไม่เป็นไรน้องเดินเอาก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวเรารอ คนผ่านๆแถวนี้ก็ได้
โอเค
เออเออโบกรถโบกรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 สตาร์ทรถก่อนวันนึงเผื่อติด
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคพยายามน้องชายพยายาม เฮียอะไรเนี่ยตะวันหมด เฮ้ยติดแล้ว
มันเหลือนิดเดียวนะ
อ๋ออ๋อ พยายามไปถึงน้องชาย อะไรเนี่ย
หมด น้ำมันหมด
เอ้าชีต โอ้โห ไม่เป็นไรน้องชายแถวนี้คนมันผ่านบ่อย
ผมยอมผมยอม
เอ้าไอ้ห่านี่
เฮ้อ
จะ เฮ้ยกูว่าจะต้องวิ่งแล้วเนี่ย อ๋อ เออ กูละจุ้ยจริงๆทักดูดูดู เออ เบาได้ก็เบานะ ขับอย่างนี้นี่
เออ
ตำรวจเจอนี่จับเลยนะเมายาเลย
เออ
ขับเลยของมันว่า โอ้คิด <coughs> วันนี้ก็ ไม่เจอใครเลยอ่ะ อ่าอ่าขับไปขับไปขับ เฮ้ย ยังไม่ถึงเลย บูซิสบูซิสเบิร์ก <coughs> มันขับอะไรของมันเนี่ย โอเคใกล้ถึงแล้วนั่นไงนะ นั่นไงตรงนั้น ก็จะถึงแล้วให้เจอแล้ว โอ้ย อ้าว <coughs> สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
พี่ไอคิงหายไอคิงหาย
เฮ้ยเอ้ยนี่มันโจทย์พี่นี่วะ
ไอ้คิงหาย
ไอ้น้องวางพี่ลงดิ พี่ไม่ไหวแล้ว
ไอ้คิงหาย
เอ้าไอ้คิงหายเหรอ
อืม
เอ้าไม่ มันอยู่แถวนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่ขอไปดูหน่อย
มันไม่อยู่พี่ดู
เอ้ยรถมัน
รถกระบะไม่อยู่รถกระบะ
เอ้ยน้องชายมีโทรศัพท์ไหม
นี่จะโทร
เออปล่อยพี่ก่อนปล่อยพี่ลงก่อน พี่เออพี่มีอะไรต้องไปเคลียร์บางคน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออใจเย็นใจ
ไม่ไหวเลือดมันร้อน
ใจ
น้องชายสวัสดี เอ้ย พี่ดูจากหน้าเองแล้วเนี่ยทำไมหน้าเองเหมือนหน้าพี่จังเลยวะ เอ้า เอ้ย ไอ้นี่
ฝาแฝดเต็มเลยพี่ชาย
เอ้ย น้องชายทำไมใส่เสื้อนั้นล่ะพี่ไม่ชอบ
เออ พอดี ผมใส่เสื้อผิดนะพี่ชาย
อ๋อทีหลังก็อย่าไปใส่เสื้อนี้นะใส่แล้วเดี๋ยวเงินมันจะไม่ขึ้นน่ะ
พอดี พอดี พอดีผมไม่ค่อยพอดีผมใส่ผิดนะพี่ชายใจเย็นนะพี่ชาย
เออ เองดูพูดตะกุกตะกักนะเองไปทำอะไรมาปะเนี่ย
อ๋อพอดีลำคอผมไม่ดีนะพี่ชาย
อ๋ออย่าอันนั้นบ่อยนะมันไม่ดีเนี่ย
<laughs>
นี่เอ้ยกูยังชอบ
กูอยากเปลี่ยนเสื้อว่ะไอ้เหี้ย
นี่เสื้อนะต้องใส่เสื้อนี้น้องชาย
นี่สวยพี่ชายเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเลย
นี่ อ๋อดีมากดีมากรู้เปล่าเสื้อนั้นน่ะมันอัปมงคล
ผม พี่ชายพอจะมีเงินไหมวะพี่ชาย
อ๋อ
เดี๋ยวกลับไปห้างขอทานขอทาน
พี่ยังขอ พี่ยังขอบักน้องคนนี้กับน้องพี่อยู่เลยน้องรักพี่อยู่เลย ไม่เป็นไรถ้าน้องอยากได้ตังค์นี่นะ
โอเคพี่ชายผมไปเปลี่ยนผมว่า
นี่อยากได้ตังค์ถามคนนี้เลยนี่คนนี้นี่เขาสายเปย์มากเลย
พี่ชายพอจะมีตังค์ไหมครับ
เดี๋ยวขอ
ไม่มี
ทำงานก่อนทำงานก่อน
ครับพ่อ
ทำงานก่อนนี่ <coughs> มีระบบตัดต้นกล้วยเลยเหรอ
<laughs> มันเก็บไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีอะไรน้องชายดูท่าเองนี่แบบตูดบ่อยนะเนี่ยวิ่งอย่างเดียวเลย
กระทิงไง
<laughs> เฮ้ยพี่ไม่เห็นไอ้คิงเลยว่ะเห็นแต่โทนี่ ไปไหนหมดวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหน้ากากควายรวมร่างขึ้นมาได้ไงวะน่ะ ไม่ยังชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ต้องเวลาเปิดไมค์นะก็ต้องทำเสียงอ่ะ ปึ๊บ อ๋อมันแค่เดินเข้าไป โอเคโอเคมันมีเพลงด้วยอ่ะ อ๋อมันต้องพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ แบบ ขึ้นอะไรอ่ะ จนเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหใครเปิดเพลงวะนะ
พี่ พี่รถพี่อยู่ไหน
เฮ้ย พี่จำเพลงนี้ได้พี่ร้องได้
รถพี่อยู่ไหนอะ
รถพี่อยู่กับ ไอ้คิงอ่ะคิงเอาไปเข้าไป
โทร เดี๋ยวโทรหามันก่อน
เฮ้ยเพลงนี้แม่งคุ้นเคยชิบหายเลยว่ะ ไก่จ้า
ค่ำคืนที่ดู มืดมนรอบกายที่ไร้แสงไฟ
ไม่ใช่เพลงไก่จ้า
มันเหงาเดียวดายเมื่อไร
โอ้ เปิดเพลงด้วยนะ เอ้าตัดไม่ได้แล้วเหรอทำไมมันน้อยจังอ่ะ เออต้องไปไหนเองวะเนี่ย อืม <coughs> มี boombox มีเพลงอย่างนี้ด้วย ระบบก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่อะไรอ่ะ จอนชาวไร่ ขายกล้วย โอ้ โอ้ ได้ตังค์80โอ้
พี่ไอ้คิงมีเรื่องไอ้คิงโดนกระทืบ
ใครโดนตรงไหน
ไอ้คิงโดน
นำพี่ไปน้องชาย
<laughs> ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้
เอาเราจะทำอย่างนี้กับพวกเรานั่นเนี่ยมันจะปล่อยได้ไง
โทรไปถามมามันอยู่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย ไม่ได้แล้ว
มันโดนไอ้หน้าหมีกระทืบ
มันจะข่มเหงแก๊งเราอย่างนี้ไม่ได้นะ
โดนไอ้หน้าหมีกระทืบ
<laughs> อ๋อพี่จำหน้ามันได้ไอ้หาหน้านั่นเอง
เออไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อไอ้หน้าหีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเปล่าเปล่า
อืม
เดี๋ยวบอกมันให้มันมาเจอเราตรงนี้ได้พาพี่ไปพี่เลือดร้อนละ
ได้ไง
ฟังพี่ชาย
ได้ได้ ว่าไงว่าไงน้องชาย
ไปฟังเพลงผมเป่าหน่อยอยู่ตรงนู้นมีคนเปิดอ่ะ
ตรงไหนอ่ะน้องชาย
เปิด
เฮ้ยพี่เลือดร้อนแล้วตอนเนี้ย
เย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชายไปฟังเพลงผมตรงนั้นอ่ะเดี๋ยว พี่ชายฟังเพลงผมตรงนี้นะแล้วพี่ชายจะใจเย็นขึ้น
โอเคโอเคโอเค อ๋อพี่ก็ว่าแล้ว มันเปิดเพลงอะไรวะพี่ไม่ได้ยินเพลงอะไรเลย ไหนเพลงวะ เฮ้ยแต่ตังค์มันได้ดีเลยนะเนี่ย80เลย โอ้ ได้ตังค์80เลยอะนะ มัน ก็เซิร์ฟนี้ก็มีระบบมันประมาณนี้นะให้ดูแล้วก็มีงานเยอะแยะเลยนะซึ่งผมยังไม่รู้เรื่องเลย เอาเป็นว่า เดี๋ยวจบ story คลิปนี้ก่อนคลิปแรกนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่กับพักอะไรเนี่ยเฮ้ยปิดก่อน <laughs> โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ